หนึ่งเหตุผลนะคะที่คนยังลดน้ำหนักหรือว่าปั้นหุ่น S ปั้น เอว S ไม่สำเร็จก็คือ คุณไม่รู้ว่าคุณจะมีสุขภาพดีไปทำไม หรือว่าจะมี เอว เอส จะมีหุ่นดีไปทำไมนะคะ เพราะว่าคนทุกทุกคนค่ะ อยากมีสุขภาพดีหมด อยากมีหุ่นดี อยากมี เอว เอส หมดแล้วไงอะ หุ่นดีไปเพื่ออะไรนะคะสำหรับวีนะวีอยากมีสุขภาพดี เพราะว่าวีรู้แล้วว่าก่อนหน้านี้นะคะวีตรวจเลือดนะ พบว่าน้ำตาลในเลือดมันเริ่มสูงแล้ว แล้วน้ำตาลสะสมนะคะของเราก็เริ่มสูงแล้วนะคะวีเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะวีเป็นนักเทคนิคการแพทย์ แล้ววีก็ให้บริการตรวจคนไข้ เราก็คิดว่าเฮ้ยเราจะเป็นเบาหวานไม่ได้ แล้วเราก็จะปล่อยให้หุ่นเราเป็นแบบนี้ไม่ได้ แล้วเราก็อยากจะมีสุขภาพดีเพื่อจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องการใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลนะคะทำงานโรงพยาบาลแต่ไม่อยากอยู่ในโรงพยาบาล อันนี้ละค่ะคือเหตุผลที่ทำไมวีถึงอยากที่จะมีสุขภาพดี แล้วก็อยากมี เอว เอส อยากมีหุ่นดีนะคะ ไม่เพียงแค่อยากมีความสวยนะคะ เพราะเราอยากใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เรารักที่บ้านไม่ใช่ที่โรงพยาบาล และคุณล่ะคะ อยากมีสุขภาพดีไปเพื่ออะไร